นี่ เก็บแป๊บเดียว ผักชีล้อม กำลังสิงามแล้วค่ะ กำลังสิยาวแล้ว แต่ว่าบางหม้องก็ทันได้เกิดดอกจ้ะ เอาไปผัดเด้อจ้ะ เอาไปผัด ผัดคือจั่งผัดผักน่ะค่ะ ผักชีล้อมมันบ่ขมค่ะ มัน มันออกหวานหวาน มันแซ่บ เอาไปผัด เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บค่ะ คันฤดูนี้บ่ค่อยได้ อั่น ซื้อผัก เพราะว่ามาเก็บผักป่ากินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ประหยัดไปอีก
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก บ้านหลังน้อยไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า มีแต่พื้นนาเขียวขจี เด็กน้อย แงนมองขอบฟ้า ผ่านช่วงเวลามานานเท่าไหร่ จึงเรียนรู้ชีวิต
ตอนแรกคันเห็นดอกอันนี้
อีกยาวไกล
ว่าแม่นอั่น
ต้องผ่านมันไป
ว่าแม่นแมงบ้ง ว่าแม่นตัวหนอน
ด้วยหัวใจ นักสู้
ย้านว่าซั้นตอน มาใหม่ใหม่
เปลี่ยนเส้นได้
ฮอดก็บ่กล้าย่าง
น้อยนิด
มันโลนเต็มถนนเนาะจ้ะ
ต่อเติม
พากันไปย่างเล่น
ชีวิตบางบาง
ย้านหลาย
ส่ง
บัดเบิ่งไปเบิ่งมามันเป็นดอก
รักผ่าน ระยะทาง
ไม้
และขอบฟ้ากว้าง อันฝัน
มันโลน
บางบางของเรา
ก็คือจั่งแมงบ้งกะด้อ เพิ่นพาเก็บก็เก็บไปนำเพิ่น กินไปนำเพิ่นน่ะจ้ะ เขาเอิ้นว่าเข้าเมืองหลิวต้องหลิวตาตามแม่นบ่เขาเอิ้น สุภาษิตเพิ่นเอิ้น เพิ่นพากินก็กินนำไป ประหยัดไป แต่กี้บ่รู้จักเก็บกินเนาะ บ่รู้จักผัก อยู่ไปก็รู้ไป อยู่ไปโดนก็เราก็รู้ไปโดน ผักบุ้งฝรั่งบ่ทันได้ออกจ้ะ บ่ทันได้เห็นแหม แต่ว่าทางอื่นคือสิออกแล้วล่ะจ้ะ ถ้าทางบ้านคันก็ยังหนาวอยู่เดะจ้ะ ยังได้ใส่เสื้อกันหนาว เสื้อแจ็กเก็ตยาวยาวอยู่ มื้อเช้านี้ตั้งว่าติดลบ มื้อเช้าก็หนาวอยู่ บ่ได้ขูดหิมะออกจาก อั่น หน้ารถอยู่ หม้องผักอันใดคันมันถูกแดด แดดส่องเข้าจั่งซี้มันก็ออกนะจ๊ะ คันแดดบ่ส่องเข้า คันเข้าไปในป่าลึกลึกแหน่ แดดบ่ส่องเข้ามันก็บ่ออก ผักชีล้อม เก็บเอาไปลวกพอนั่นจักหน่อยแล้วก็เก็บไว้ท่ากินปี ยามมันบ่มีผักกิน ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ มันบ่มีผักกิน ผักมันหายาก เลิกมาเก็บ มาเก็บหลังเลิกงาน เลิกงานแล้วก็มาเก็บ มื้อนี้บ่มีนัด เขาเอิ้นว่า Termin น่ะจ้ะ บ่มีนัดอิหยังก็สิไปรับลูกจักหน่อยเนี่ยจ้ะ ก็เลยแวะเข้ามาเก็บผักไปกินแลงพร้อม ลางเทื่อลูก อั่น เอาลูกมานำจั่งซี้ อั่น เขาก็งอแงเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อย คันพามาย่างเล่นก็ ก็ย่างได้อยู่จ้ะ แต่คันเราเก็บจั่งซี้เขาก็อยากเป็นแบบงอแงตามประสาเด็กน้อย เขาก็อยากเล่นอยากหยัง ยอดจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่เอาไปผัด ส่ำนี้เอาไปผัด ใกล้สิฮอดหน้าเห็ดแล้ว อีกสามสี่เดือน <laughs> ใกล้ว่าซั้นอีกสามสี่เดือน
จึงเรียนรู้การสู้ชีวิตไม่มีใครลิขิตชีวิตลิขิตเอง เก็บเห็ดผึ้งหวานเห็ดมันปู อยู่ในดินแดนไกล
สะออน สะออนมันงาม
รอหน่อย ได้ไหม มีโอกาสเมื่อไหร่
มันกำลังเกิด อึ๊บ นี่
จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์
งาม งามหลาย ยอด คือจั่งผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ เอาไปผัดคือจั่งผัดผักบุ้งนี่ล่ะจ้ะ
เด็กสาวเรียนน้อย
แต่ว่าอันนี้ผักอันนี้ อั่น มันสิออกเป็นแบบหวานหวาน
คอยโชคชะตา
บ่ขม บ่ขมคือจั่งผักอันอื่น
บิน
ส่วนมากผักอันอื่นมันสิขม
ลัดขอบฟ้า มาพึ่งพา
ผักเสี้ยนฝรั่งก็ขม
เมืองไกล ส่งเงิน ส่งใจปลูกบ้านหลังใหม่ ไว้เป็นเรือนใจ ใกล้ใกล้พื้นนา
นี่ เก็บ แต่ว่าคันยามเขาได้ใหญ่แล้ว ก็ยาวเร็วเร็วเดะจ้ะ เก็บบ่ทัน ยาวเร็วหลาย วางไว้ก่อน ได้ละ นี่ เก็บแป๊บเดียว <laughs> ได้กำนึงแล้วจ้ะ แต่ว่าเอาไปผัดคราวเดียวมันก็ยุบจ้ะนี่ คราวเดียวยุบ
ยังคงจำ ทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก